สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขุดเหรียญ Verus ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็อันดับแรกเราต้องมีกระเป๋าตังไว้รับเงินก่อนนะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วค้นหา Verus นี่นะครับ แอปจะเป็นแบบนี้นะครับ Verus Mobile โหลดอันนี้มาแล้วก็สมัครเปิดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราสมัครเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในกระเป๋าเนี่ยจะมีอยู่ สาม เหรียญนะครับ มี Verus Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่กระเป๋า Verus นะครับ แล้วต่อจากนี้ไปนะครับ ให้ไปที่เว็บไซต์ของ Verus นะครับ ให้พิมพ์ค้นหาแบบนี้นะครับ Verus Miner แล้วก็ไปที่เว็บไซต์อันแรกนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลือกตรงส่วนของ Mobile นะครับ นี่ อันนี้นะครับ Download here นี่นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้แอปตัวนี้มานะครับ นี่นะครับ Verus Mining กดเข้าไปนะครับ หน้าตาตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการขุดนะครับ ไม่ยากเลย กดไปที่ Setting นะครับ อันนี้คือผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็พอมาที่ Setting กดบวกนะครับ แล้วก็กด Create Setting นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งชื่อ อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ซี พี ยู ของแต่ละคนเนี่ยแรงอ่าจะมีหัวไม่เท่ากันนะครับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยของผมมี แปด หัว แต่ของบางคนอาจจะมีไม่ถึงนะครับ ก็แนะนำว่าตั้งไว้สักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ของผมเนี่ยจะตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ เพื่อไม่ให้โทรศัพท์เนี่ยร้อนเกินไปนะครับ ถ้าโทรศัพท์ร้อนเกินไปมันจะตัดการทำงาน แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แรงตก ที่ทำให้แรงขุดเนี่ยตกนะครับ ก็เลยเลือกให้เป็นที่ ห้า ก็พอครับ แบบนี้ แล้วก็มาที่ wallet address นะครับ wallet address ตรงนี้ให้เราไปที่กระเป๋าอันแรกที่ให้สมัครนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตอนแรกที่เปิดแอปขึ้นมาจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ไปที่กระเป๋า Verus ก็มาที่ตรงนี้นะครับ กดลงมา แล้วก็ copy นะครับ copy เสร็จ เอามาใส่ที่แอปขุดนะครับ ตรงนี้นะครับ wallet address ให้กดกากบาทไป แล้วก็วางนะครับ paste เรียบร้อยครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงตรง pool นะครับ ตรง pool ตรงนี้นะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เอ พี นะครับ เอ พี และ pool สามเก้าห้าหก นะครับ เอ พี นะ ไม่ใช่ อี ยู เอ พี กดไป เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะขุดแล้วนะครับ กดบันทึกนะครับ แต่อันนี้คือผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง ก็แนะนำนะครับ ซี พี ยู นะครับ เอาครึ่งหนึ่งของหัวที่มีนะครับ อย่าไปตั้งเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมันร้อนมันจะตัดการทำงานนะครับ ถ้าเกิดอยากรันยาวๆ รันแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เพราะว่านี้อ่าเราเป็นการแบบทดลองมาขุดกัน กดเซฟนะครับ ให้ไปที่ mining นะครับ mining กด start แล้วกดโอเค ตัวเครื่องก็จะเริ่มขุดนะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ ปัดแจ้งเตือนออกตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ เครื่องกำลังเซตระบบนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรันแล้วนะครับ โทรศัพท์ Xiaomi สิบเอ็ด ที Pro นะครับ เมื่อตั้งให้ขุด ห้า หัวนะครับ ก็จะได้ความแรงอยู่ที่ สองจุดหกห้า นะครับ ตั้งไว้กลางๆ เครื่องจะได้ไม่ร้อน จะได้ไม่หยุดการทำงานระหว่างวันนะครับ แล้วทีนี้เราจะดูยังไงว่าตัวเครื่องขุดเนี่ยมันทำงานแล้ว ให้เราไปที่ อ่า Google นะครับ ให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Luckpool แบบนี้นะครับ พอเราพิมพ์ Luckpool เสร็จ Enter แล้วก็ไปที่เว็บ Luckpool นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Verus แล้วกด State นะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะโชว์แรงขุดของอ่าในในเหมืองนะครับ พูดง่ายๆ ในเหมืองนี้ให้เราไปที่ Wallet นะครับ ไปที่ Wallet แล้วก็เอากระเป๋าเงินของเราครับ ที่เราสมัครแอปเมื่อกี้มาวางไว้ อันนี้ก็คือกระเป๋าของผมนะครับ เลขกระเป๋าของผม มันก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเล็กตัวเลขแบบนี้นะครับ พอเราวางเสร็จเรากด go พอเรา go เสร็จนะครับ ก็จะมาที่โชว์นะครับว่าเครื่องขุดของเราเนี่ยทำงานหรือเปล่านะครับ อย่างของผมตอนเนี้ย เอ้ยทำไมมันไม่โฟกัสวะ ของผมตอนเนี้ยคือเริ่มขุดตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ จนมาจนถึงตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมก็หยุดเครื่องขุดไปนะครับ ไอ้เครื่องเนี้ยเนี่ย แล้วก็ค่อยกลับมารันใหม่นะครับ มันก็เลยตกลงมาแบบนี้นะครับ นี่นี่ตกลงมาข้างล่างเลย ตอนนี้ตั้งแต่ขุดมาเมื่อคืนนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่ยืนยัน อันนี้คือยืนยันแล้วนะครับ นี่ ก็แนะนำเป็นการขุดแบบนี้นะครับ มันจะไม่ต้องเซตวุ่นวายแบบ Termux นะครับ อันนี้มันจะทำง่ายกว่า ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้อยากจะเอาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาใช้ประโยชน์นะครับ อยากจะมีเหรียญเป็นของตัวเอง ก็แนะนำทำวิธีนี้ง่ายครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ